สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมีนาบาร์เบอร์นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่างมีนาบาร์เบอร์ได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็ได้ถ่ายทำตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ และก็ติดตามช่างมีนาตลอดไปนะคะ และคลิปนี้นะคะมีนาก็ได้ใช้ของปัตตาเลี่ยนจีมี่นะรุ่น 6126 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปัตตาเลี่ยนที่ราคาไม่แพงนะคะ อยู่ที่ราคา 550 บาทเลยนะ ขั้นตอนแรกนะคะมีนาก็จะใช้นะคะ 1.5 นะคะในการขึ้นทรงนะคะ เป็นฐานทรงให้เรียบร้อย ข้างซ้ายข้างขวาและข้างหลังนะคะ อย่างที่คลิปที่มีนาทำเลยนะคะทุกคน โอเคนะคะ แล้วก็จะถ่ายย้ำๆซ้ำๆนะคะ และขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะใช้ตัวปัตตาเลี่ยนของเคเหมย 5017 ในการกันขอบนะคะ ทางร้านก็ได้ลับคมตีปีกสองข้างนะคะ เพื่อที่จะให้ได้เข้าโค้งเข้ามุมองศาที่คมนะคะ ถ้าปัตตาเลี่ยนที่ไม่คมนะคะ เวลาเรากันขอบมันก็จะเสียลมนะคะ ผลงานมันก็จะออกมาไม่สวยนะคะทุกคน แบบนี้เราก็จะกันข้างๆนะคะ มุมหน้าผากนะคะ ให้ได้เป็นเหลี่ยมเป็นทรงนิดนึงนะคะ เวลาเราเซตทรงนะ มันก็จะดูเด่นนะ ทรงผมมันก็จะดูเด่นขึ้นมาดูชัดดูหล่อเลยนะคะ โอเค แล้วก็ค่อยๆกันเข้าไปนะคะ กันแบบนี้ แล้วส่วนตรงนี้นะคะ ให้เราเข้าแบบมุมสระอานะคะ แบบนี้เลย ตอนเวลาเข้ามุมนะคะ ให้เราใช้ตรงมุมปากนะคะ ส่วนข้างบนเราก็จะเซาะร่องหรือกรีดเส้นนะ แบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ต่อมาเราก็จะเส้นทับเส้นให้มีแนวตรงนะ ส่วนข้างหลังนะ แบบนี้เลย ถ้าเราอยากได้แนวตรงนะ เราไม่ต้องเอาสันหวีหรืออะไรมาวัดนะคะ ให้เราใช้ตัวหน้าฟันปัตตาเลี่ยนเป็นตัวกำหนดนะคะ ก็คือเส้นทับเส้นทับเส้นทับเส้น แนวเส้นมันก็จะมีแนวตรงขึ้นมานะคะ ส่วนข้างนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะ เส้นทับเส้นทับเส้นนะคะ แบบนี้เลย ส่วนข้างหลังเราก็จะกันเป็นรูปตัว U ให้รับกับลำคอ เพื่อที่จะแต่งให้มีความสะอาด หรือเรามองคอลูกค้าว่าควรที่จะกันไหม หรือไม่กันดีนะคะ ถ้าเราจะกันให้เราก็แต่งให้เลยเพื่อความเรียบร้อยความสะอาด หรือถ้าเราไม่กันเราก็ควรเก็บนะคะ ตรงตีนนะคะ ตรงขนอ่อนๆให้เรียบร้อยให้ดูสะอาดเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ตรงนี้เนาะ ตรงที่เป็นจอเนี่ย ลูกค้ามีความบุ๋มเข้าข้างในนะคะ เวลาเราใช้ตัวรองหรือหวีใหญ่มันก็จะเก็บไม่เรียบร้อยนะ ให้เราใช้เป็นหวีเล็กนะคะ แบบนี้เลย กันเข้ามุมเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วข้างๆเราก็จะตีเข้ามาแบบนี้ให้ได้มีมุมมีฉากมีความโค้งนะคะ ที่ความคมและก็หล่อนะ ขั้นตอนต่อมานะ เราก็จะใช้นะ หวีและก็น้ำนะคะ เพื่อที่จะซอยผม แล้วก็จะซอยข้างที่ลูกค้าปัดไปก่อนนะคะ เราก็จะใช้ไกด์ไลน์ตรงนั้นเพื่อที่จะซอยเข้ามาข้างบน แบบนี้เลย จับแล้วก็ซอยไปข้างหลังแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่ต้องการความสั้นนะคะ ให้เราเล็มปลายออกนะ แบบนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จับมาเหมือนเดิมนะคะ ให้เราใช้ไกด์ไลน์ที่เราตัดแล้ว แล้วก็จับมาข้างหลังแบบนี้ เราก็จะเช็คความเรียบร้อยนะคะ แบบนี้เลย ตัดไปนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ถ้าใครเป็นช่างใหม่นะ ให้เราฝึกบ่อยๆ ตัดบ่อยๆนะคะ ให้เราชินกับหัวลูกค้านะ ที่เราเรียกว่าอาจารย์นะคะ ให้เราตัด ให้เรารู้ความบกพร่องว่าเราผิดพลาดตรงไหน เราแก้ไขตรงไหนได้บ้างนะ หัวนี้เราทำไม่ได้นะ หัวต่อไปเราก็ต้องทำให้ได้ แล้วก็ฝึกบ่อยๆนะ เพื่อที่จะให้เราเก่งนะ ไม่หยุดพัฒนานะ แล้วก็ดูคลิปบ่อยๆ ดูเทคนิคนะ เพื่อที่จะเอามาผสมผสานเป็นตัวเรานะคะ ว่าช่างตัดผมแต่ละคนตัดไม่เหมือนกันเลยนะ เวลาตัดทรงรองทรงหรือรองทรงต่ำ แต่ละคนมีลักษณะและสไตล์ที่แตกต่างกันที่จะตัดทรงผมหรือแต่งทรงผมให้ลูกค้าแต่ละคนนะ เวลาเราแต่งให้เขาถูกใจเขาก็จะมาเป็นลูกค้าประจำเรานะคะ หรือบางคนลูกค้าบางคนเขาอาจจะไม่ชอบความสวยมากมาย เขาอาจจะชอบช่างที่มีความบริการดี บุคลิกดี แต่งตัวดีนะ แบบนี้ก็ได้นะ ลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าประจำเรา แต่ที่สำคัญเลยนะ ถ้าเราอยากเป็นช่างที่เก่งและตัดผมเก่งเป็นเร็วนะ ให้เราฝึกบ่อยๆ ตัดหัวลูกค้าเยอะๆ ดูคลิปเยอะๆ แล้วก็หาเทคนิคในตัวออกมาให้เราเป็นเทคนิคของเราเป็นสไตล์ของเราให้เจอให้เร็วนะ ให้เราฝึกบ่อยๆนะคะ ไม่ต้องหยุดที่จะพัฒนานะ กระตือรือร้นนะ พัฒนาไม่ต้องหยุดนิ่ง ให้เราทำตัวเหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้ว เวลาเรามีคนมาสอนเราก็จะได้เก่งนะคะ ตรงร่องนะคะ เราก็ไม่ต้องรีบร้อนนะ ใช้มือเบาๆ แล้วก็กดลงนะ แบบนี้เลย ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เส้นมันก็จะได้ตรงกริบไปเลย แล้วก็ช้าๆ ไม่ต้องรีบนะคะ พอเราได้เส้นข้างบนที่เด่นชัดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมากันตรงจรนะ แล้วก็กันตามร่องที่เราทำเส้นแนวกันไว้เรียบร้อยเลยนะคะ ตามไปเลยนะคะ มันก็จะง่ายกว่า ส่วนข้างหลังให้เราเก็บขนอ่อนๆตรงลำคอนะ เก็บความเรียบร้อย ให้มีความสะอาด ตรงหลังหูก็เหมือนเดิมนะคะ ให้เราพับหูลูกค้าลงนิดนึงนะ แบบนี้เราก็จะเก็บหลังหูได้สบายนะคะ ส่วนข้างตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะ กันขอบเหมือนเดิม แล้วก็ดึงหนังลูกค้านิดนึงเพื่อมีความตึงๆหน่อย เพื่อที่จะไม่ให้ลูกค้าระคายเคืองหรือว่าเจ็บหรือว่าแสบ แล้วเราก็จะเอากันขอบ 5017 นะ มาแต่งคิ้วนิดนึงนะ พอดีว่าลูกค้าสั่งอยากได้แบบนี้นะ แล้วก็กันเลย โอเคต่อมาเราก็จะใช้แปรงปัดนะ มาปัดเศษผมออกนะคะ พอเราปัดเสร็จเรียบร้อย จะใช้ไดร์เป่าผมและก็แปรงกลมนะ มาไดร์ผมแบบนี้เลย มีไดร์ดูทรงนะ ลูกค้ามีเส้นผมที่อยากโศกเล็กน้อย และเป็นเส้นผมที่เส้นเล็กนะคะ ถ้าเส้นผมแบบนี้สามารถตัดทรงนี้ได้เลย เพราะผมของเขาจะไม่มีความชี้มากมายเท่าไหร่ แต่มันเสียตรงที่ว่านิดนึงคือมีความอยากโศก แต่ไม่ต้องไปซีเรียสนะ การที่มีเส้นผมแบบนี้ เวลาเราเซตนะคะ จะทรงได้ง่ายดายนี่เอง โอเค เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้นะคะ มูสหรือสเปรย์หรือเจลแต่งผมหรือโปรเมดก็ได้ที่เรามีนะ แล้วก็จัดทรงให้ลูกค้านะคะ โอเค เราก็จัดทรงไปเรียบร้อย นี่ ทำยังไงก็ได้ให้เขาหล่อที่สุดนะคะ ที่มาตัดผมแล้วหล่อที่สุดออกจากร้านไปเลยนะทุกคน แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะใช้หวีของ Wahl สีดำตัวนี้นะ หวีนะคะ แล้วก็เสย แล้วก็ฉีดสเปรย์เมื่อกี้นะคะทุกคน ฉีดสเปรย์ก่อนล็อกนะคะ อยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนนะ โอเค ฝากติดตามผลงานของช่างมีนาบาร์เบอร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน